ตโร เจ้าว่า วัดบ้านดอนกลาง ก็มาถึงแล้วนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูใบดีกาประสิทธนาสโภ วัดหนองเข่งถึงแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ ตัวแทนพระครูวิจิตรบุญริกานันท์เจ้าว่า วัดท่าบ่อ ก็มาแล้วนะครับศาสนาชาวอุบลราชธานี กับหุ่งเฮืองเหลืองเลือได้มาร่วม ในการแบ่งเบา ในการแบ่งปันความตนี เพื่อที่จะมาเสริมใบบุญบารมีแบ่งปันความตนีนำเข้าพระมหาสังฆทานในวันนี้นั่นเป็นบุญร่วมกันนะครับ ทุกคนคือเป็นผู้มีจิตใจอันกว้าง จังหนีตาแล้ว แนวยังอาจารย์บอกบ่ได้ขอขอเทียง ทางเกียงบาสตา โอ้ยส่วนหนึ่งแบ่งใส่บ้านอีกส่วนหนึ่งแบ่งมาทาง กาประมาณพอดีบ่ให้เกินดอกได้ใด มีจิตใจบ่มองไม่ มีจิตใจว่าเฟื่องฟู มาเอาบุญวัดนาคำมือนี้ขอมาบุญซอย คือดังน้ำเลี้ยงหมูรา สูงสูงสักใจหลังลา มาตั้งแต่ปุ่นวัดป่าแสนอุดม ดอกเด้อแม่ ทั้งจะไปทั้งคุณ เชิญเด้อเชิญให้ไปแวะ เชิญไปนั่งย่อนขาเกี่ยวหมากอ่อนหรือสุกยาเส้นน้อย จังกินก่อยไข่หมดแดงละแม่เอ้ย มาทำบุญมือนี้มันแม่นดีหลายมีศรัทธาอำไพเจ็ดบอนเงินทางแดง มีใบแดงใบแดงแป มาทางพี่แน่ แม่เอ๋ยแม่ เดิม ขออนุญาตท่าน ท่านวิวัฒน์หรือท่านไหนนะ ที่พอมีเวลาอยู่นิดหนึ่งนะครับอยากให้ท่านได้มา
เป็นอย่างเช่นทุกปีครับปีที่แล้วก็ได้มาตั้งโรงทานครับอยู่บ้านเฮาส่วนปีนี้ก็ มีเวลาจำกัด ก็เอาน้ำมาสมทบซอย วัดเฮานะครับเนาะเพราะว่าเป็นอย่างคือว่ามีเวลาจำกัดตอนนี้อยู่ภาคเหนือของเฮาครับ ก็ถือว่าเป็นคนไทยเฮานำกันนะครับเนาะซอยเหลือกันครับก็ มื้อนี้ก็ อบอุ่นคือเก่าก็มาเจอพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะจังใดก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับเนาะกับ อาราธนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องนับถือครับขออนุโมทนา
คุณด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดกุดมูล ท่านให้ความเมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในวันนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะวะเทเม นะโม ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อันดัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาทนมะกะลังกะโร
จาวัตสังขารา อุปานทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจา วัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ยะถามะริวะหาปูราปะริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุฒาปจายโนจันตาโร ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
วันตะโก
ทักขินาทินาทังทักขิโนปฏิทิตาทีคารังทังหิตายันตถานะโส อุปกัมปติโส ยะตินังโนจะยังนิทันติโตเปตานะโภ ชาจักตาตุลานาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุ ตังอนัมปกันติ
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก โหตุสัมปทาทุกขโรคภยเวลาโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยเตติธนัง ปันโตทีวกยังสุขังพลังสิริอายุจ วันโนจะโภคังวุฒิจยาสวะสตวัสสาจะอายุจะเสวสิรธีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลารักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลารักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลารักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
ในพิธี
บางคนก็เอากิ่งไม้พาดไว้อยู่ที่หนึ่ง ลงไปก็เอาไม้ไปเป็นต้น แล้วคนคนนั้น ก็จะนับอีกก็ไม่นานดูตัวเองไม่จริงก็จะมีการการ กับผู้อื่นเขาเพราะฉะนั้นความตระหนี่นี่เป็นสิ่งที่ควรจะกำจัด เพราะฉะนั้นทานมีชื่อว่า กำจัดความตระหนี่ เป็นชื่อว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งก็เป็นเครื่องฟอกจิตอย่างหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้น ใน ในจำนวนบุญญากิริยาวัตถุสามสิบประการตนกับผู้อื่นไม่แข็งกระด้างนะให้เป็นคนที่มีใจที่ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่และรู้จัก ผู้น้อยผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็เป็นคนมีบุญอยู่บุญช่วยให้ช่วยเหลือผู้อื่นหรือไม่ เวลาก็มีการมีงานมีการเป็นต้น เรามีการทำทำหรือทำสอนผู้อื่นอย่างเช่นช่วย ข้าวกล่าวตักเตือนลูกหลานหรือว่าใครได้ช่วยธรรมะที่ดีให้เขา ได้คิดได้ได้ให้เราเป็นต้น ไปเลยดีเลยส่วนมั่งเวลาคนท่านเกิดมามันก็ไม่จิตใจของเป็นไป ลงกระโดดเหยียบรับสบายเหยียบ ผู้ปวด ปวดปวดเรื่องปวดหัวอะไรตัวแต่ เป็นต้น ลงไปหมดนะไม่ได้ตัวได้เลยยากันผู้อื่น อยู่ พวกที่มีขาหนักนี่ตกไปท่าไหนที่อยู่ท่านั้น ยกแล้วถึงจะขยับตัวได้แล้วก็ เวลาประตูเปิดก็วิ่งไปหาทางออกอีก ที่ทางก็ออกได้หายไปได้นะครับเป็นผู้ที่ ลงมีขยับนะครับเป็นต้น และก็นั้น จากเอาที่ต้องโโอ้นะตาไปเลยนะครับ ขี่ขี่ได้กินได้ขี่แล้วอยู่มีเพื่อนให้เราอยู่ แล้วก็บอกแล้วก็ รู้ดีแล้วก็ยิ่งอยู่
อีกต่างหาก รวมๆแล้วเฮาได้เงินครบแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนหน้านี้เฮาให้ประกาศให้พ่อแม่พี่น้อง ลงทะเบียนทางรัฐ หลายคนก็ลงเรียบร้อยแล้ว ก็อยากได้ยินข้อชัดเจน จากนายกคนใหม่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เฮาก็ได้ยินไปแล้วว่าเฮาสิเฮ็ดต่อ แต่สิเฮ็ดต่อแนวใด มื้อนี้สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนิดนึงครับ
ครับนี่ก็ขอบคุณขอบคุณทางสสหรือว่าทีมพนักงานเฮานะครับ อ่า งานบุญประจำปีเฮาในวันนี้ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆ